เข้าครัวกับกุ๊ก cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย
36 ปีบนโลกใบนี้ครับหมื่นกว่าคำถามที่ถามว่าผมเนี่ยมี skill การทำอาหารจริงหรือไม่ ผมบอกคุณตรงนี้เลยนะผ้ากันเปื้อนนี้จะเป็นพยาน เพื่อจะบอกคุณเลยว่าผมจะกลับมาทำทุกเมนูให้ยอดเยี่ยมอีกครั้ง แล้วคุณจะได้เห็นว่าการทำอาหารเนี่ยยากไหมมันก็ยาก แต่เราสามารถที่จะเพิ่มเติม skill ของเราได้นะครับ skill นั้นเนี่ยฝึกปุ๊บ up ปุ๊บเก่งปั๊บเลย นี่คือครัวอัพเวล by กุ๊กครับ รายการที่จะพาคุณเนี่ยมาทำเมนูที่มันง่าย ให้มัน up level ขึ้นไปอีกนะครับ up skill การทำอาหาร up ทุกจานให้อร่อยขึ้น ก่อนจะไปถึงเรื่องของข้าวปลาอาหารเนี่ยนะเมื่อตอนเปิดรายการมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งซึ่งผมเนี่ยได้สร้างขึ้นมาใหม่เลย เพื่อให้คุณได้เปิดคลอคลอระหว่างทำอาหาร แล้วคุณจะมีความสุขกับการอยู่ในครัวของคุณ มันร้องยังไงนะ ให้เธอได้ up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย นี่ไง เรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องอร่อยได้ เมนูเนี่ยมันไม่ได้ยาก แต่เราทำให้มันอร่อยได้ง่ายขึ้นนะครับ ด้วยครัวอัพเวลนี่แหละ คุณจะได้ดูครัวอัพเวลเนี่ยนะครับ ยาวๆไป 12 EP ด้วยกัน คุณจะได้ฝึกปรือนะครับ up level ของคุณ up skill ของคุณในการทำอาหาร ได้ดูว่าเมนูไหนที่เคยทำอยู่แล้ว แล้วมันจะเพิ่มเติมเลเวลขึ้นไปได้อย่างไรบ้างนะครับ EP ที่ 1 นี้นะครับ ผมจะยังไม่เชิญแขกรับเชิญมาก็แล้วกัน ผมจะโชว์ทักษะส่วนตัวก่อนแล้วกัน ผมจะเลือกเมนูที่ง่ายก่อนนะครับ แล้วคุณก็จะได้รู้เลยว่าเมนูที่ง่ายเนี่ยมันสามารถ up level ขึ้นไปให้มันดูดี แล้วมันก็อร่อยขึ้นได้ง่ายๆนะครับ วิธีการที่บอกว่าเมนูเนี่ยง่ายง่ายเพราะอะไร เราเลือกของที่อร่อยอยู่แล้วมาทำถ้าเกิดนึกไม่ออกนี่เลย นี่คือของที่ผมชอบติดตู้เย็นไว้แล้วทานเล่น แตงกวาดองไงอร่อย คุณหาเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วนะ คุณถนัดอะไรก็ตามนะ คุณเอามาตั้งวางไว้นะคุณก็แตงกวาดองเปิดฝาป๊อกกินกิน แค่นี้จริงๆก็เพลินแล้ว แต่ถามว่าถ้าเป็นครัวอัพเวลเนี่ยมันจะง่ายเกินไปไหมถ้าทำแบบนั้น เราก็เพิ่มเติมหน่อย เราให้มันกลายเป็นของทานเล่นแบบมีหลากหลายไหมรวมของดองทอด Deep Fried Pickle โอ้โห ตายแล้วฟังแล้วดูยากขึ้นมาทันที คือวันนี้นะครับเราก็จะเลือกวัตถุดิบที่อร่อยอยู่แล้วเหมือนที่ผมบอกนะครับนำโดยแตงกวาดองนะคุณก็จะซื้อเป็นโหลเป็นกระป๋องอะไรมาก็แล้วแต่คุณ แล้วก็ถ้าเอาให้ง่ายกว่านั้นเผื่อคุณผ่านรถขายผลไม้ดองต่างๆ นานา คุณก็เลือกหยิบมาดิ วันนี้ก็เลือกเป็นมะขามฝรั่งแช่บ๊วย ฝรั่งดอง มะม่วงดอง มะปรางนะครับ กระเทียมดองหรือกระเทียมโทนแล้วแต่คุณอยากจะเรียกเลยนะครับ ซอสเนี่ยที่จะจิ้มเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ มายองเนส เลมอนนะครับ แล้วก็มีผักที่ให้กลิ่นวันนี้ก็เลือกมาเป็นผักชีลาวแล้วกัน หรือถ้าคุณอยากจะใส่อย่างอื่นไทม์หรือว่าออริกาโนอะไรก็แล้วแต่คุณแต่เอาแค่นี้ก็พอ ภาคของการทอดเนี่ยมันไม่ใช่มีภาคไทยกับซาวด์แทร็กเท่านั้นมันมีภาคของการทอด คุณควรจะมีแป้งเกล็ดขนมปัง ไข่ และที่ขาดไม่ได้ครับ น้ำมันคาโนล่ากุ๊กครับ วัตถุดิบประมาณแบบนี้นะครับสำหรับเมนูนี้ที่เตรียมมาเนี่ยสูตรนี้เหมาะสำหรับทานประมาณ2คนวิธีง่ายที่สุดคือถ้าเกิดคุณลองทำตามแล้วคุณลองทอดแล้วรู้สึกเฮ้ยที่บ้านคนอยู่เยอะว่ะเฮ้ยดูหนังยังไม่จบเรื่องว่ะคุณทอดเพิ่มเท่านั้นเองคุณซื้อเพิ่มนะครับเผื่อบ้านคุณครอบครัวใหญ่แต่นี้ทำไว้กินได้ประมาณสัก2คนประมาณนี้ประมาณนี้ หั่นครับนี่ง่ายสุดเลย คุณจะหั่นแค่นี้ก็ได้นะหรือคุณอยากจะได้ชิ้นเล็กกว่านี้ยาวๆคุณก็หั่นเป็น4ก็ได้นะ
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบทาน ถ้าเธอมีฉันรับรองว่าทำไม่ยากเลย
อ้าวหั่นแล้วก็รอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องไปเตรียมไข่แป้งแล้วก็เกล็ดขนมปังนะครับ
เป็นเรื่องอร่อยให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อย
จากอาจารย์บอกมาว่าของดองเนี่ยมันเปียกนะครับงั้นเนี่ยเราก็คลุกให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวมันชุบเกล็ดขนมปังไม่ติดจริงๆคือชุบให้มันไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็น่าตื่นเต้นดีถ้าคุณมีคนที่แบบมีเพื่อนที่เราไม่ชอบเขาแวะมาเนี่ยคุณก็ชุบแป้งลบกระดาษลงไปอะไรอย่างเงี้ย
เธอได้ up level สักหน่อยชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อยให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อยสนุกด้วยกันอีก
ความรู้อย่างไม่น่าเชื่อที่ง่ายที่สุดก็คือคุณไม่ต้องทิ้งทั้งหมดนี่นะแป้งนี่คุณสามารถเอาตะแกรงแบบทีๆมากรองแล้วก็เอาส่วนที่สะอาดใช้ได้อีกนะอ้าวเดี๋ยวเตรียมตัวทอดกันดีกว่า ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของการทำเมนูของทอดนี่นะครับก็คือการที่เราได้ทอดเพราะผมจะชอบได้ฟังเสียง อะไรครับเนี่ยแต่วันนี้เนี่ยผมจะอัพเวลการทอดให้ยอดเยี่ยมขึ้นนะครับด้วยนี่เลยน้ำมันคาโนล่ากุ๊กที่มีโอเมก้า 369 ในสัดส่วนที่สมดุลครับเหมาะกับทุกคนในครอบครัวเลยถนัดซ้ายคุณใช่ไหมฮะ รับรองไม่มี reshoot การเทน้ำมันต้องขนาดไหนจริงๆเอาพอท่วมนะคุณแต่ว่าด้วยความที่หม้อนี่มันโออามากเลยฉะนั้นพอท่วมที่ว่าเนี่ยมันก็จะเยอะหน่อยเดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดอีกสักแป๊บเดียวนะครับจังหวะว่างใช้เวลานิดเดียวทำซอสก่อนดีกว่าซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะ เสร็จแล้วง่ายมากเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวว่ากันเมนูนี้นะครับใช้เวลาทอดแป๊บเดียวเองพอให้เกล็ดขนมปังเหลืองๆนี่จบแล้ว
เธอได้ up level สักหน่อยชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อยให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อยสนุกด้วยกันอีกครั้งเข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกันให้เรา
ลองจัดจานซะนะดูดี
ชวน level up ขึ้นไปด้วยกันเข้าครัวอัพ ลเลย
เสร็จเรียบร้อยครับนี่บอกแล้วว่าเมนูที่เลือกมาใน EP ที่ 1 นี้เป็นเมนูที่ง่ายที่สุดซึ่งแน่นอนครับว่าการทำอาหารที่ดีนั้นย่อมมีการชิมครับถั่วจ้าบของเรา เฮ้ยได้โอ้ได้ว่ะ มีอย่างนี้มาสักจานดูซีรีส์สัก6 ตอนหวานเจี๊ยบ รสชาติกับกลิ่นของของดองแต่ละชนิดเนี่ยมันยังอยู่นะอยู่ครบถ้วนเลยแต่พอเปลือกข้างนอกมันกรอบแล้วมันมีการทอดเกิดขึ้นมันเพลินน่าจะงงที่สุดเลยนะฝรั่ง ทอดฝรั่งแช่บ๊วย อร่อยเลยครับคุณเยี่ยมเลย เฮ้ยไอของแบบนี้มันต้องใช้มือกินนะเอาจริงมันถ้าเอามาใช้ส้อมใช้มีดมันจะดูไม่สนุกเท่าไหร่อ้าวฝากเมนูนี้เอาไว้นะครับง่ายจริงๆเหมือนที่ผมทำให้ดูแหละว่ามันขั้นตอนมันน้อยวัตถุดิบก็น้อยด้วยไม่ได้ต้องเตรียมอะไรเยอะแยะเลยนะครับนี่คือ deep fried pickle หรือคุณจะเรียกมันว่ารวมของทอดอะไรก็ได้ก็แล้วแต่แค่นี้ก็ทำให้เมนูที่ง่ายที่สุดของคุณเนี่ยอัพเวลขึ้นไปนะครับเพียงแค่คุณมีตัวช่วยที่ดีและมีคุณภาพอย่างน้ำมันพืชกุ๊กจะสร้างสรรค์เมนูไหนก็อร่อยและมีประโยชน์ด้วยครับคนดูครับแล้วก็อย่าลืมนะคุณสามารถเข้าไปเล่นฟิลเตอร์นะได้ทั้งใน IG แล้วก็ Facebook นะครับคุณเข้าไปค้นหาคำว่าครัวอัพเวลได้เลยแล้วคุณก็จะเจอเลยผมก็จะมากระดอกกระแดกกระแดกกระแดกอยู่ใกล้ๆคุณนะครับจบวันนี้ EP ถัดไปเนี่ยมีแขกรับเชิญคนแรกรอติดตามนะคนนี้ที่จะเดินทางมาหาผมที่ครัวอัพเวลเนี่ยเพียงแค่ดีดนิ้วของอร่อยอร่อยเนี่ยก็จะมาปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าคุณเลยนะฝากด้วยแล้วกันนะคุณไว้ชมกันใหม่ไว้เจอกันใหม่ในครัวอัพเวลนะครับมาฝึกปรือการทำอาหารแบบธรรมดาให้มันยอดเยี่ยมขึ้นแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ให้เธอได้ up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย